ในสเต็ปที่สี่นี้นะครับจะเป็นการสอนการโหลดโปรแกรมเข้าหน้าจอนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือคอมพิวเตอร์ที่เราได้ติดตั้งโปรแกรม เอส เค Tool นะครับ เอส เค Tool ซึ่งเราได้สอนไปแล้วในสเต็ปก่อนหน้านะครับ แล้วก็ตัวจอนะครับ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ มีตัวจอตัวนี้นะครับ จอที่ใช้นะครับ จอที่ใช้ก็จะเป็นรุ่น เอส เค ศูนย์สี่สาม เอฟ อี แล้วก็ เอส เค ศูนย์สี่สาม เอช อี นะครับ ตัวนี้สำหรับที่จะสอนตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างที่ เอส เค ศูนย์สี่สาม เอช อี นะครับ จอรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีด้านหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีพอร์ตให้ใช้งาน ไอ้ตรงนี้เขียวๆนี่นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ใช้ต่อไฟเลี้ยงจอ ซึ่งจะเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ มีมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ต่อให้ถูกนะครับ ห้ามต่อสลับนะครับ ถ้าต่อสลับ โอกาสที่จอจะเสียหายสูงมากนะครับ ห้ามต่อสลับนะครับ ต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับ แล้วก็พอร์ตตรงนี้จะเอาไว้ต่อระหว่าง พี แอล ซี กับตัวจอตัวนี้นะครับ เพื่อให้ พี แอล ซี ทำงานร่วมกับจอ และพอร์ตตรงนี้ สอง พอร์ตนี้จะเป็น ยู เอส บี ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นพอร์ต อันนี้ก็ ยู เอส บี เหมือนกันแต่เป็นหัวเหมือนอ่าพอร์ตของเครื่องปรินเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้โหลดโปรแกรมเข้าจอนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือสาย ยู เอส บี สาย ยู เอส บี ก็จะเป็นหัวลักษณะแบบนี้นะครับ หัวลักษณะแบบนี้ ด้านนี้จะเอาไว้ต่อกับจออีกด้านนี้จะไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เสียบ เสียบสายเลยนะครับ เสียบแบบนี้นะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งก็ต่อกับคอมพิวเตอร์หลังจากนั้นนะครับให้ไปที่แฟลชไดรฟ์นะครับ ไปที่ที่อยู่ของโปรแกรมล้างรถนะครับ ก็คือ อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ พอเข้ามานะครับ พอเข้ามาในแฟลชไดรฟ์ก็จะมีหัวข้อที่หนึ่งนะครับ โปรแกรมล้างรถให้ดับเบิลคลิกเข้าไป โปรแกรมที่ผมเขียนไว้ให้ก็จะมีใช้สำหรับ พี แอล ซี สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู และ เอฟ เอ็กซ์ สอง เอ็น ตัวนี้จะสอนสำหรับใช้กับ เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู ก่อนนะครับ จริงๆ เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู กับ เอฟ เอ็กซ์ สอง เอ็น ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราซื้อ พี แอล ซี เป็นตัว เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู มาแล้วก็ใช้ตัวนี้ ถ้าซื้อ พี แอล ซี เอฟ เอ็กซ์ สอง เอ็น มาแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะสอนใน เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ในโฟลเดอร์นี้ทั้งก้อนนะครับ ในโฟลเดอร์นี้ทั้งก้อน ผมจะรวมโปรแกรมที่มัน match กันแล้วไว้ให้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นโปรแกรม พี แอล ซี ที่จะใช้กับจอ ตัวนี้ก็คือจอ ตัวนี้คือ พี แอล ซี นะครับ สองอย่างนี้ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะโหลดโปรแกรมตัวนี้เข้าไปไว้ที่จอนะครับ ก็ดับเบิลคลิกตัวนี้ขึ้นมา ก่อนหน้านี้เราได้ลงโปรแกรม เอส เค Tool ลงไปแล้วนะครับ มันถึงจะเปิดโปรแกรมนี้ได้นะครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ใครที่มีความรู้ในการเขียนโปรแกรมก็สามารถเอาไปแก้เพิ่มเติมให้เป็นเวอร์ชันที่ตัวเองถนัดหรือตัวเองชอบก็แล้วแต่ตามสบายเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าใครทำไม่เป็นก็อย่าไปแก้ไขอะไรนะครับ ถ้าแก้ไขแล้วมันมันจะใช้งานอาจจะไม่ match กันนะครับ อันนี้คือภาพพักหน้าจอนะครับ ในโปรแกรมก็จะประกอบไปด้วยหน้าต่างต่างๆนะครับ ที่ผมเขียนเอาไว้ หน้าต่างพวกนี้เราก็จะอย่างเช่นการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเราก็สามารถเซตที่หน้าจอได้เลยก็คือแบบนี้ อันนี้คือหน้าแรกนะครับ ก็จะมีหน้ากรอก password มีหน้าเมนูนะครับ การใส่ password การตั้งเวลา ตรวจสอบยอดเงินนะครับ หรือจะใช้โหมด manual ก็คือไม่ต้องหยอดเงิน แต่ว่าสั่งการได้แต่ต้องใช้วิธีการเข้าโดยผ่าน password นะครับ อันนี้ก็เอาไว้เก็บ ชั่วโมง เก็บชั่วโมงการทำงานนะครับ หรือเป็น alarm นะครับ ที่เอาไว้แจ้ง เมื่อ มีอุปกรณ์ขัดข้องบางอย่างนะครับ อันนี้ก็มีไซเรนด้วยนะครับ ถ้ามี การ ในวงจรผมก็จะมีไซเรนด้วยการต่อ alarm เตือนกันขโมยอะไรพวกนี้นะครับ ก็เอาไว้ปิดหรือเปิดจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพพักหน้าจอ เราจะโหลดโปรแกรมทั้งหมดนี้เข้าไปไว้ในจอนะครับ อันดับแรกก็คือ มาตรงที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ ที่มันขึ้นคำว่าดาวน์โหลด ก็ กดมันจะฟ้องตัวนี้ขึ้นมาก็คือเรายังไม่ได้กดเซฟหลังจากที่เราไปกดมันก็เข้าใจว่าเราไปตั้งค่าไว้ถามว่าเซฟไหมแล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ รอสักครู่นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างมาให้ วิธีการโหลด โปรแกรมเข้าจอมันจะมี หลายวิธีทั้งหมด สาม วิธีตัวนี้ แต่ตัวนี้มันจะรองรับแค่สอง ของรุ่นนี้นะครับ มันจะรองรับแค่ สอง วิธีก็คือวิธีนี้กับวิธีนี้ วิธี ยู เอส บี กับวิธีที่เอาใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็โหลดเข้าไปได้เลยนะครับ กรณีที่เอาใส่แฟลชไดรฟ์แล้วโหลดเข้าได้เลย เดี๋ยว ผมจะ สอนหลังจากนี้นะครับ แต่ตอนนี้จะบอกวิธีใช้สายโหลดก่อนนะครับ ตอนนี้คือเราเสียบสาย ยู เอส บี เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเสียบสาย ยู เอส บี เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะโหลดโปรแกรม ตัวนี้นะครับ เข้าไป ในหน้าจอ ก็คลิก ยู เอส บี แล้วก็ คลิก ดาวน์โหลดเลยนะครับ ถ้ามันขึ้นสีแดงแบบนี้ แปลว่า รุ่นไม่ตรงนะครับ รุ่นไม่ตรงกัน กรณีที่รุ่น ไม่ตรงกันก็มีวิธีแก้ไขนะครับ เรา close ไปก่อนนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มาที่ เอช เอ็ม ไอ parameter นะครับ ตรงนี้ เอาใหม่นะครับ มาที่ System Setting แล้วก็ เอช เอ็ม ไอ Parameter Setting ดับเบิลคลิกนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ย เขาจะให้ใส่โมเดลนะครับ ถ้าใส่โมเดลไม่ตรงมันก็จะฟ้องขึ้นมาเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ จอที่เรากำลังโหลดอยู่ตอนนี้ที่ผมใช้สอนตัวนี้ มันเป็น เอส เค ศูนย์ สี่ สาม เอช อี แต่โปรแกรมตัวนี้ถูกตั้งค่าเป็น เอส เค ศูนย์ สี่ สาม เอฟ อี เราก็แค่มาเปลี่ยนเป็น เอส เค ศูนย์ สี่ สาม เอช อี ตรงนี้ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กด Save นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด ก็รอสักครู่นะครับ พอขึ้นมาเราก็ติ๊ก ยู เอส บี ตรงนี้ แล้วก็ดาวน์โหลด อันนี้คือดาวน์โหลด อัปเดต complete คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูที่กล้องนะครับ อันนี้คือลักษณะที่กำลังดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเรากดโอเคนะครับ มันก็จะ boot restart นะครับ ตัวหน้าจอก็จะ restart ขึ้นมา ก็จะเป็นโปรแกรมได้เข้าไปอยู่ในหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อโปรแกรมเข้าไปอยู่ในหน้าจอก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้สามารถลิงก์กับ พี แอล ซี ได้เลย สำหรับตัวนี้ก็คือลิงก์กับ พี แอล ซี ที่เป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู เท่านั้นนะครับ โปรแกรมชุดนี้ ทีนี้เราก็สามารถปิดหน้าจอได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ เช่นตอนเราปิดเนี่ย เราก็ปิดไปธรรมดาเลยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องกดเซฟ ไม่ต้องกดอะไรนะครับ ก็ปิดเลย อันนี้ก็คือขั้นตอนการโหลดโปรแกรมก็ถือว่าจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือการโหลดโปรแกรมเข้าหน้าจอ เดี๋ยวสเต็ปถัดไปก็จะสอนวิธีการเปลี่ยนภาพในโปรแกรมนะครับ เพื่อที่จะให้ภาพเป็นแบรนด์ของเราไปขึ้นโชว์ที่หน้าจอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ